ก็เมื่อวานก็เพิ่งไปพะเยามา ได้งานสตพะเยานะ ใช่ก็เลยต้องอยู่ที่พักที่อะไรอย่างนี้มา ไปเลย ไม่ได้ได้กลัวเหงามากเลยได้ไม่รู้จักใครสักคนเลยที่พะเยาตอนนั้น ไม่มีที่พักแบบไม่ใช่ ห้างแบบ ห้างโลกอร่อยห้าง ทำไมอ่ะ ก็เห็นหยกมันเช็คอินห้าง ไม่เรียกหยกหยกใช่ไหม เพราะแบบเดียวกันปะ ผ่านไปนะเจ้า
บริหารต่างๆนะครับ
แม่นเจ้ามาถึงด้วยมาตยมาด้วยขบวนตุงแล้วก็ขบวนของคิงมองตยนะเจ้า
ครับผมซึ่ง เราได้เห็นป้ายตอนนี้ก็เป็นนักเรียนม หก รุ่นล่าสุดที่จบไปก็คือรุ่นทุนห้าสี่
เจ้าและในโอกาสนี้นะเจ้าขอเชิญท่านนายกสมาคมนักเรียนเก่าวิทยาลัยวิทยาลัยนะเจ้าอายชัดชัย สิริสุจินนะเจ้าได้ให้เกียรติกล่าวคำดับหัวขอเรียนเชิญเจ้า
มาจากของเรานะครับ อัจจโส ใจโยอัจจะ เถิงกาละ ปีไม่มากาย เป็นเวลาพร้อม ลูกศิษย์ทั้งหลาย มาเข้าแถวยาย ในโอ่งกวงกว้าง พอหน้าดูสา นักเหลือจากอ้าง สุดจักขนาอ่านนับ ลูกศิษย์ทั้งหลาย มากันพร้อมพัก เพื่อจับจำหัวกลุ่มครู จิกมาระลึก เถิงวันงามหรู ได้เฮียนกับครู แต่เดิมเก่าเงา ล้างเสื้อก็จุก ล้างเสื้อก็เศร้าไป เป็นเวลา ล่วงเลยค่อยๆนึกแล้วใจห้อยอาลัย ยามอ่อนก่อนนั้น จิกบอกเข้าใจ เมาม่วนล้ำไป ใจม่อนบ่ตั้ง ได้ปากล้ำกำเหลือ หัวใจจะเล่า เล่าขวัญผู้นั้นม่วนแต่ ได้เพียบได้แหน จนนับบ่แปร รางวัลก็หนี ยามฮ้องเพลงดี ที่กันหยอกเล่น ยามครูเพิ่นเทศ ฟันวานเป็นเส้น ขึ้นหาแต่ตาหลีกลี สี่เดือนผ่านลา มาถึงเดียวนี้ ม่อนมาขึ้นแล้วยืนนาย ยิ่งได้ประกบ โลกกว้างทางสาย ยิ่งเงียนมากมาย กับที่อื่นนั่น ได้หูได้หลวก ได้หันจันจัน อ่านพวกคืนวันล่วงแล้ว ติดมาคิดถึง กำหลังกิ่วแก้ว ให้กำสะแววหายวอย สีน้ำเงินขาวร้อนร้อน บัดนี้ยามดีใจโจ้ม้อนม้อน และที่สำคัญล่วงแล้วเลยลา องค์ติ๊กนั่งน้อม พร้อมใจมาหา เพื่อขอสุมา ลาโทษผู้เจ้า อันใดบ่ดีเป็นที่หมองเศร้า ในกาละเดิมอนก่อนเนิน ขอฝูงครู อย่าได้ค้างเติน ฝูงโทษกันอยู่ใจใน จุงได้ลาลด คือแผ้วผ่องใส เพื่อเป็นคุณไป แก่ติ๊กใหญ่น้อย จุงได้เอ็นดู แก่ฝูงตาน้อย ช่วยปั่นปอนใจจิ่นเติก สลังงายน ตามสายไปตั้ง หลอนว่อนค่าได้ติดพัง ขอผู้ลดโทษ